เวทีเสวนาของเราในวันนี้จัดขึ้นในหัวข้อที่มีชื่อว่าทางสู่ฝัน...ช่วยกันสร้างสรรค์รายการเด็กนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามีวิทยากรมีผู้ทรงคุณวุฒิมาร่วมเวทีเสวนาของเราในวันนี้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ปีที่แล้วค่ะ 2558 เราตั้งเป้าไว้นะสำหรับภารกิจหลักของเครือข่ายครอบครัวเฝ้าระวัง ก็คือการ เข้าไปมีส่วนร่วมกับการสนับสนุนให้สถานีช่องเด็กเยาวชนและครอบครัวเป็นไปตาม เจตนารมณ์ที่ต้องการให้มีสถานีประเภทนี้นะคะ
แทนที่จะต้องให้ทางคนทำรายการเด็กหรือสถานีเนี่ยจะต้องมานั่งทำวิจัยเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วเราก็มีภาควิชาการอยู่
เราควรจะต้องมีรายการซึ่งติดตั้งเครื่องมือให้เด็กสามารถทำลายความรู้ของเราได้ด้วยครับ แล้วผมว่านั่นมันสำคัญมากเพราะว่าเวลาเรา ชำเลืองตามองรายการซึ่งอยู่ใน Mass TV ทุกวันนี้แทบจะไม่มีรายการไหนที่ติดตั้งความคิดเชิงวิพากษ์หรือทำให้เด็กเขาสามารถที่จะตั้งคำถามกับรายการได้เลย
ว่าจริงๆบางทีเราทำรายการเด็กบางทีมันอาจจะมันไม่ใช่อยู่ที่ว่า บางทีมันดูแล้วมันเรียบร้อยและเป็นกฎเกณฑ์จนเกินไปนะบางทีใช่ไหมว่ามันต้องออกมาในรูปแบบรูปลักษณ์แบบนี้แต่ในความเป็นจริงผมคิดว่าพวกนี้มันเป็นเรื่องของการจัดการองค์ความรู้ครับว่าเราจะสามารถ อยากจะทำให้คนรับสื่อของเราเนี่ยมีอุปนิสัยและมีทัศนคติหรือเติบโตกลายเป็นคนแบบไหนประเทศเรานี้ไม่มีความเป็นวิทยาศาสตร์ได้เลยใช่ไหมอันนี้เราต้องยอมรับนะเช่นดาวหางมาดาราศาสตร์มาเนี่ยถ้าเป็นที่อื่นมันจะมี สกู๊ปวิทยาศาสตร์เนาะดีๆแต่พอของเราเนี่ยเล่นสกู๊ปวิทยาศาสตร์แป๊บหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวจะสกู๊ปหมอลักษณ์กับหมอดูดวงหมอช้างหมออะไรกำลังจะมาถูกไหมอันนี้คือไทป์ของเราใช่ไหมนั่นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นของเราแบบนี้แหละ
ว่ารายการเด็กจริงๆแล้วเป็นรายการที่ต้องลงทุนสูงมาก แล้วลงทุนสูงมากในที่นี้พอมาหาสปอนเซอร์หาโฆษณากลับหาได้น้อยมาก อันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นปัญหาที่แปรผกผันกันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของ เงินถ้าเกิดว่าต้องให้กับผู้ผลิตหรือสถานีเราให้อย่างเดียวนะคะ มันก็อาจจะว่าเอ๊ะแล้วเราจะมีเกณฑ์อย่างไร เพราะจริงๆแล้วคนที่ทำรายการเด็กดีๆ ก็อาจจะมีอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ขณะเดียวกันเงินหรือกองทุนตรงนี้มันก็มีข้อจำกัด ก็เลยมองว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทุนหรืองบประมาณเนี่ยอาจจะต้องมองเป็นภาพใหญ่
มันมีข้อค้นพบสองอย่างที่ทำให้ใช้ในการขับเคลื่อนงานที่ว่านะคะคืออันที่หนึ่งโดยงานการศึกษาก็เห็นชัดเจนว่าโอกาสของเด็กในการเข้าถึงสื่อที่ดี มันคือโอกาส มันมีความได้เปรียบและเสียเปรียบ อยู่ในโอกาสอันนั้น ซึ่งก็เชื่อมกับเรื่องที่สองที่เราไปอ่านเจอ อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ทำภาพยนตร์ของอินเดีย แต่เป็นกลุ่มที่ทำภาพยนตร์เด็ก เขาก็เขียนประโยคนึงซึ่งเราประทับใจมาก บอกว่าการที่เด็กได้มีความสุขอยู่กับภาพยนตร์สำหรับเด็กมันเป็นสิทธิพื้นฐานของเขา ไม่ใช่ว่าเราต้องมีหน้าที่ไปยื่นหรือไปมอบให้ แต่มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะได้มีสื่อ สำหรับเขา เช่นเดียวกันกับคนอื่นๆ ประโยคนี้บอกนิดนึงค่ะว่าช่วยตัวเองเยอะ เพราะมีช่วงหนึ่งมีคนพูดเยอะว่าเด็กเป็นแค่กลุ่มเล็กๆ เท่านั้นเองเมื่อเทียบกับผู้ชม ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ามากแต่ดูเหมือนว่าทำไมถึงพยายาม ทำพื้นที่ตัวนี้มากมายขนาดนี้ เราก็กลับไปมันก็เป็นเรื่องพื้นฐานสำหรับเขา
หรือคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องเรื่องเด็กเนี่ยที่มีความจำเป็นนะคิดว่ามันจะต้อง ตอบโจทย์สำหรับรายการที่ เกี่ยวข้องกับเด็กทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือว่า ตัวคอนเทนต์ตรงนี้นะครับเวลามันเข้าไปสู่การจัดทำแล้วเนี่ยมันต้องตอบโจทย์ได้
ครับ
ถึงจะตอบโจทย์ได้ และส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเมื่อมันพัฒนาเข้าไปตรงนี้ไปแล้วเนี่ยองค์ความรู้ที่ใช้ในการตรงนี้นะครับจะต้องระดม
ช่วงนี้ก็จะมีคำถามฮิตที่เขาชอบถามว่า มีทหารไว้ทำไมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แต่ผมไม่ได้ถามในเชิงโจมตีใครนะฮะแต่ผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่ดีเนาะถ้าแต่ละหน่วยเอาไปถามนะเช่นหรือคนไปถามว่าเราจะมีสถานีโทรทัศน์เยอะๆไว้ทำไม
เออ
เราจะมีกสทช.ไว้ทำไมอะไรเงี้ยนะครับแน่นอนว่าการเคลื่อนเรื่องการผลิตการเคลื่อนเรื่องการทำสื่อเพื่อเด็กและเยาวชนเนี่ยต้องทำต่อไปแต่อันนึงเราก็ต้องตั้งคำถามไปสู่จุดศูนย์กลางของคนที่มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนอะไรบางอย่างด้วยนะครับว่าแล้วมีไว้ทำไมจะมีเยอะๆไว้ทำไมนะฮะเช่นมีช่องเด็กไว้แล้วจริงๆมีไว้ทำไมถ้าไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ที่ใครต่อใครให้เธอเป็น รางวัลของครอบครัว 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 รางวัลของครอบครัว